ครับเดี๋ยววันนี้มารีวิวรถให้ดูนะครับว่า คันนี้ใช้กล่องเสียงใช้ไฟอะไรตัวไหนบ้างครับ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ คอนเซปต์จีนทั้งคันครับ เริ่มที่คู่หน้าก่อนแล้วกัน เป็นไฟ 911 3 สี ตัวหนีบฝากระโปรงครับไฟ 911 3 สี คู่หนึ่งก็ประมาณ 3,000 กว่าบาท ครับแล้วก็คู่บน เป็นไอออนครับ จีน ก็ ยึดขาหูกระจก ขาสั่งทำร้านพี่น็อตมานะครับพี่น็อตขาไฟไซเรนในกลุ่มเคลื่อนที่เร็วน่าจะรู้จักกันอยู่ ไฟคู่ละ ได้มา 2,000 ครับคู่นี้ อันนี้ก็สวิตช์สปอตไลท์ แล้วก็มีคู่ข้างครับ ที่3จีนอีกแล้วครับ จีนทั้งคันครับคันนี้ แล้วก็จะมีคู่หลังอีกคู่หนึ่ง อันนี้ก็จีนครับ ขาสั่งทำร้านพี่น็อตเหมือนเดิมนะครับ น็อตไฟไซเรน คู่นี้ได้มา1,000 กว่าบาทพันเท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้วเป็นดูโอ แดงขาวน้ำเงินขาว แล้วก็กล่องเสียง ใช้เป็นตัว วีเลนครับ 3,200 ก็ทำขาเป็นขายึดมือถือนะครับ แล้วก็มาใส่แปะเอากับอันนี้ ดัดแปลงเอา ใส่ได้ มันก็ยึดอยู่เลยนะครับทุกคนมันก็ แข็งแรงไม่หลุด ก็กล่องเสียงผมไว้ใต้เบาะนะครับ ใส่ได้เหลือๆเลยครับรุ่นนี้ PCX 2019 นะครับ PCX ใส่ได้เหลือๆเลย นี่ก็วัดโวลต์ปกติ ลืมบอกครับกล่องเสียงผมได้มา10,000 กว่าบาทนะครับ17,000 บาทนะครับเป็นรุ่น hhs 3200 ของวีเลนนะครับ ตัวนี้มันคุมไฟได้ด้วยนั้นแต่ผมไม่ได้ต่อไว้นะครับ คุมไฟได้ เยอะอยู่เหมือนกัน แล้วก็มีฮอน ลำโพง คันนี้ผมใส่ไว้ ใต้ซุ้มล้อหน้า มันเป็นลำโพงทรงของ Whelen อะทรง315แต่เนี้ยเป็นของจีน มันใส่แล้วมันต้องปาดตรงนี้ออกนิดนึง ของเดิมมันจะเป็นตรงมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องแกะไปปาดออกหน่อย เพื่อวางลำโพงนะครับ แล้วก็ใส่ได้ปกติเลย ที่พอดีช่องของกับมันเลยนะครับ แล้วก็แต่เดิมมันจะอยู่ช่วงตรงเนี้ย ช่วงลำโพงพอดี แล้วก็ผมย้ายไปอยู่นี่ข้างบน ย้ายแต่ไปนะครับ เพราะไม่งั้นมันติดแต่ตำแหน่งแต่เดิมมันอยู่ตรงลำโพงนี่เลย เสียงก็ใช้ได้อยู่ครับ ไม่ลั่นเท่าแท้แต่ว่าก็ลั่นใช้ได้อยู่ แล้วก็นี้ไฟสปอตไลท์ครับปกติสปอตไลท์ทั่วๆไป เดี๋ยวมาเปิดแสงให้ดูนะครับว่า แรงไหม อันนี้กลางวันนะครับ แดดจ้าๆเลยตอนเที่ยง ก็พอเห็นอยู่ครับ นี่ถ่ายตอนเที่ยงเลยครับ เดี๋ยวลองเปิดเสียงให้ฟัง เปิดได้นิดเดียวนะครับ มันค่อนข้างที่จะลั่นอยู่ เดี๋ยวข้างบ้านเขาไม่พอใจนะครับ พอแล้วครับ แค่นี้นะครับทุกคนเดี๋ยว คันนี้เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมมารีวิวให้ดูอีกทีครับ ขอบคุณครับ